เป็น งานอะไรก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความขยันหมดเนาะ ไม่งั้นก็ นี่ทำขายในข้าวเหนียว สวัสดีค่ะคุณภัทรพรสวัสดี กรอบๆค่ะมะละกอ จากสวนเราเองค่ะ จาก ก็ขอบคุณนะคะนึกว่าน้องตุง ไปปลูกบ้านแล้วเนาะ แต่คิดถึงนะคะยัง ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ ต้องแบบพบเจออย่างเงี้ย ห้ามพึ่งคบ ห่อหมกไก่ใส่หัวปลีจ้า น่าทานจังตอนนี้เขาก็ทานกาแฟ ไปแล้ว แกงส้มแกงอ่อมเนาะ อร่อยหมด ถ้าแกงส้มแล้วก็ หั่นเฉลียงเฉลียงเพื่อนๆแถวบ้านเขาบอกเราเป็นมาดามที่ไม่หญิงเขาว่างี้ ตัวติดดิน เคยอยู่ยังไงก็อยู่ นอนหลับฝันดีไหมคะเมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีไหม โอ้ย พี่พูดหยอกๆไปนะถ้าอ่านย้อนหลังแล้วพี่บอกแล้ววันนี้ก็จะมาทำ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้แกงหน่อไม้ค่ะ แต่ลองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆคุณยาย เป็นเพื่อนกันได้3-4 วัน5 วันแล้วแหละตั้งแต่โอ้เป็นอาทิตย์ละมั้งเนาะน้องสมัยเนาะ เพิ่นก็ นะคะที่อยู่กับเราเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้า แล้วเริ่มรู้แล้วว่าอะไรประมาณไหนเนาะแต่ก่อนนี่ อย่างนี้แหละอะไรเนาะ <laughs> สับสนในการอ่าน เราเรียนรู้ เป็นลักษณะก็บอกทักทายค่ะทักทายนะคะ ได้ใจอีกแล้วได้ใจอีกแล้ว ทานกาแฟด้วยกันนะคะ ห้องเดินเดอร์ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ขอบคุณ AI ค่ะที่ดันเพื่อน อายุเยอะมากะกรามฟันแบบฟันสุดอะ เราเป็นแบบเรากินอะไรแล้วก็ไปติด โอ้ยยิ้มแก้มปีเลยนี่ดีใจจัง คนจังหวัดเดียวกัน ยิ้มแก้มปีเลย บ๊ายบายรีบแบบ รีบกรีดยางรีบ ทำให้เขาเซ็ตตัวเนาะพอถึงชั่วโมงก็ทำให้เขาเซ็ตตัว บางท่านก็เปิดแค่รอบเดียวก็ถึงเส้นชัยนะคะถ้าเพื่อนเยอะเนาะเพราะว่าเวลาไปดีแล้วก็ หนังละครท่านทำอย่างนั้นชาวบ้านเขาว่าอย่างนี้นะ บางคนก็แบบ เนาะ บางคนบอกเดือนเป็นผู้หญิงบ้านๆนะคะ สวัสดีทักทายคุณวาสนาเช่นกันนะคะคุณดวงเงินสวัสดีทักทายคุณวาสนาสันธมาศนะคะ บางท่านก็อาจจะเปิด3รอบ รับชมอยู่จังหวัดไหนคะพี่เดือนอยู่หนองบัวลำพูค่ะ อยู่หนองบัวลำพูเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนก็แนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า มีปฏิสัมพันธ์ ก็ ทั้งสามท่านก็ซึ่งแม่กับแฟนก็ยังไม่ตื่นก็คุยแบบเงียบๆได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ถ้าตื่น แกงส้มแกงอ่อมเนาะ อร่อยหมด ถ้าแกงส้มแล้วก็ หั่นเฉลียงเฉลียงวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าอุดรไหม คุณผู้ชายบอกว่าจะไปทำฟัน ก็ ทั้งสามท่านก็ซึ่งแม่กับแฟนก็ยังไม่ตื่นก็คุยแบบเงียบๆได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ถ้าตื่น บอ เพลงนี้ใช้ได้ เพลงนี้ใช้ได้อยู่ กับทุกท่านทุกคนนะกับเพื่อนทุกท่านทุกคนค่ะคุณมณีคุณบุญมานะคะสวัสดีทักทายรอบห้องนะคะพี่เดือนก็เปิดบ้าน 6:16 เหลืออีกไม่กี่นาที <laughs> บ้านก็เริ่มเข้ามาทักแล้ว พี่เดือนก็ทักไปแต่ทักไม่เยอะทีละ10-20 ท่าน ก็ ทักที่แบบขอ อ๋อ แล้วทีนี้แต่ก่อนกินผลไม้ก็เอาไปหมักจนเป็นน้ำหมักแล้วอ่ะ ทีนี้ไม่มีเวลาปลูกผักเลยอากาศเย็นๆสบายๆถ้าเผื่อลมพัดมาหน่อยก็คิดว่า จะเข้าหน้าแล้งแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> จะไม่มีฝนแล้วไม่มี ใช่ไหมเหมือนกันเนาะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็ดันไปเจอเองถ้าเพิ่นไม่ให้เจอเราก็หายังไงก็หาไม่เจอหรอก เพราะว่าที่เพิ่นขึ้นรอบเดียวแล้ว มีการทำงานสม่ำเสมอก็ถึงเส้นชัยได้เหมือนกันบางท่านอาจจะไม่มายินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่วันนี้ เพื่อนใหม่ก็เข้ามาทักทายสองท่านนะคะ ขอบคุณนะการรักคุณเราทั้งสองท่าน คุณแม่ก็อุปการะคุณเราคุณสามีก็อุปการะคุณเราเราก็เลยต้องดูแล
Das ist Haben wir ja schmeckt gar nicht, oder?
มีงานที่ส่งเสมอก็อาจจะขึ้นหลายๆรอบเนาะบางท่านก็อาจจะทำเวลาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน